งั้นพี่ขอเสียงได้ไหม
อ่า
เออเราต้องแบบใช้
เพิ่มที่เสียงก่อนได้ป่ะ
เสียงกระตุ้นกันหน่อย โอเค
พี่ขอเสียงก่อน
คุณภาพประสิทธิภาพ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 
เออ ลูกค้าหายหมดเลย
เอออันนี้ก็ได้นะ
เออโอเค
อย่างนี้ก็ได้บิวเพื่อนเพื่อนก็ concern ตลอดเวลา
ได้ บิวบิว จ็อกกิ้งก่อนนะ
คือพี่ขอเสียงก่อนได้ป่ะอย่างเช่นแบบยืนวันนี้ใครยืนคอพี่แนนไอไม่ค่อยห่วงพี่แนนส้มเป็น management ไม่ อ่ะสมมติโอ๊ตอย่างเงี้ยจะแนะนำโอ๊ต
ถ้าผมไม่รู้ผมจะถามแน่นอน
จะแนะนำโอ๊ตจะแนะนำยังไงดี steam นมยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยจะแนะนำยังไงคืออาจจะใช้เสียงก่อน อย่างนี้สิอย่างนี้คือถ้าหนูนิ่งๆนิ่งๆอ่ะสมมติพี่คุณดูทางบ้านพี่ก็ไม่รู้นะพูดอะไรกัน
คือให้พยายามสื่อสารออกมา
อ่า
ใช่
ให้รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
ถูกค่ะพูด
โอเค
ไม่งั้นบรรยากาศของหนูมันจะเงียบ เหมือนหนูอยู่บนโลกนี้มีแค่4 5 5 6 คน เหมือนฉันมีโลกของฉันน่ะ พี่อย่ามายุ่ง
คือลูกค้าจะไม่รู้ว่าเรามีตัวตน
ลูกค้าแย่
โอเคเราต้องทำให้ลูกค้าเห็นตัวตนของเรามากขึ้น
ได้ไหมอ่ะ มันไม่มีเวลาแล้วนะคะน้อง
ได้ครับ
อีกทีมหนึ่งอ่ะเขาเดินต่อไปถึงตรงไหนตู้เขาเก่งไปถึงไหนตรงไหนแล้วอ่ะเหมือนเรายังแบบตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่เลยอ่ะแต่มันก็ไม่ช้าที่เราจะทำคือแต่ละทีมมันก็มีจุดดี จุดที่ต้องแบบพัฒนาแตกต่างกันไปพี่บิ๊กอีกทีมหนึ่งพี่ก็ต้องพูดอีกแบบหนึ่ง จุดนี้พี่ต้อง concern เขาแล้ว อาจจะตบอ่ะเขาที่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่คาดหวังก็คือ ทำยังไงก็ได้อะให้เขารู้ว่าหนูมีตัวตน แค่นั้นเอง
อย่าเป็นธาตุอากาศนะคะอย่าเป็นธาตุอากาศ
จุดประเด็น คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวเรามีตัวตนขึ้น
เคลียร์ไหมอ่ะเคลียร์ป่ะ
เคลียร์ค่ะ
อย่างเงี้ยอยู่ในเนี้ยไม่ใช่วิญญาณเดินแบบ
โอเค
ใช้จิต
พวกเราเป็นกายหยาบตอนนี้
คือป่ะใช้จิตสื่อสารกันเหมือนบอกในใจสบตากันแล้วรู้ว่าฉันจะเอาวิปครีมอะไรอย่างเงี้ย
ใครอ่ะ แนน รู้ละอะไรอย่างงี้เออ
คือนึกออกป่ะคือพูดอ่ะ
ใช่
คือขอนั่นขอนี่ขอแบบ เสิร์ฟนั่นเลยขอคืออะไรอย่างเงี้ยสมมติน้องน้ำอยากได้วาฟเฟิลพูดก็บอกมาเลยค่ะ พี่โอ๊ตคะ ขอวาฟเฟิลหน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ดังทุกพี่โอ๊ตขอแบบ
อันนี้แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาจะกระซิบนะ
ขออันนี้หน่อย
ตัวชาเขียวอยู่ไหนอะ
คือสื่อสารด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยนอกจากเราติด wireless แล้วเนี่ยคือบางทีคนดูภาษากายเขาก็ไม่รับรู้คือเขาลุ้นกับเราทุกอย่าง
ครับ
แล้วเราก็เป็นตัวแทนของเด็กที่ทำร้านกาแฟ truecoffee อย่างเงี้ย บางครั้งเขาก็อยากจะรู้ว่าแต่ละ operation อ่ะเขาทำอะไรกัน
อือฮึ
เหมือนเราก็เป็นแบบสอนด้วยอ่ะ ออกอากาศอ่ะถูกปะเขาก็เติบโตไปพร้อมกับน้องๆอ่ะคนที่เขาไม่เป็นเลยเขาก็อาจจะมาแบบเริ่มต้นเหมือนพวกเราก็ได้
อือฮึ
อืมเหมือนเราเป็นวิทยากรไปในตัว
แต่เราเริ่มโดยที่เราแบบ ทุกคนไม่เป็นอ่ะทุกคนยังทำได้เลยอ่ะอย่างน้องส้มแบบเป็นคอมโปรแกรมเมอร์ ส้มยังมาทำงานบริการได้เลยใช่ป่ะ คือคนอาจจะมองว่าแบบ มันต้องจบตรงสายงานเหรอมันไม่ใช่ไงคือตัวหนูก็เป็นเหมือนตัวแทน กับอีกคนดูอีกตั้งเยอะที่เขาดูอยู่ว่าแบบเฮ้ยทำได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนมาคุยกับพี่เหมือนกันว่าแบบเขาเคยทำแบบร้านกาแฟนะอะไรเงี้ยที่อเมริกาที่เมืองนอกอะไรเงี้ยเขาเห็นน้องๆ feel ที่แบบเหนื่อยท้อหรือแบบ ทุ่มเท ทุกคนนะทั้งสองทีมเขาฝากชมมาว่าเก่งมาก คือก็บอกว่าอะไรนะ24 ชั่วโมงแรกเนี่ยถ้ามันผ่านไปได้เนี่ย แล้วมันตั้งหลักได้อะ มันจะไปต่อได้
ไหลตลอด
อืม
แต่ถ้าวันนี้คุณยังตั้งหลักไม่ได้เลยคุณยังไม่รู้แบบ center ตรงกลางเลยว่าคุณแบบ manage ไปทางไหนอะ direction คุณก็ไม่รู้คุณเปลี่ยนทุกวันอะ คุณวันต่อไปคุณก็ไปไม่ได้นะ ทำไมพี่จ๋อถึงบอกว่าลองตั้ง6ตำแหน่ง เราค่อย rotate จาก6มา1 2ไป3 3ไป4บาร์มี2คนแต่แล้วแต่หนู manage นะพี่แนะนำมันนั้นคนทำบาร์อาจจะได้คุ้นเคยอยู่สัก2วัน อย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ พี่เข้าใจว่า อยากทำอะไรออกมามันต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆก็เข้าใจแต่อย่าลืมว่าเราไม่มีเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นหนูต้องเก่งกว่าคนอื่นหนูต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นอ่ะคนอื่นเขาได้กลับบ้านนอนแล้วถ้าเป็นร้านอื่นอ่ะ อันเลิศอ่านเมนูถามเพื่อน แล้วมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเหมือนเราอ่านหนังสือหนักเราไปสอบอ่ะ หนูก็สอบได้ถูกปะ
อืม
แต่ถ้าหนูแบบเล่นๆขำๆไปสอบมันก็ผลออกมาก็ไม่โอเค แค่นั้นเอง คิดว่าวันนี้ เรามีเป้าหมายอะไรยังไงบ้าง
300ครับ
จะบ้าเขาคุณภาพผิดวีคแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ามีเป้าหมายในการขายอันนี้ต้องมีทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันธรรมดากี่หมื่นกี่แสนตั้งได้เลยค่ะวันธรรมดาวาฟเฟิลเท่าไหร่ มันก็ลิงก์ไปถึงคุณภาพเหมือนกันนะคือถ้าฉันตั้งเป้าว่าฉันจะทำวาฟเฟิลได้100
ค่ะ
ไม้อะทั้ง100 ไม้ต้องคุณภาพนะ
ค่ะ
ลูกค้าซื้อ101ไม้ที่101ก็ต้องคุณภาพเหมือนที่พี่บีวันนั้นนะลูกค้าเดินมาคนแรกวันที่หนูยังไม่เก่งหนูก็ต้องเต็มร้อย คือวันที่หนูเก่งแล้วหนูเหนื่อยแล้วหนูก็ต้องบริการเต็มร้อย ลูกค้าเขามาด้วยใจอ่ะเขาไม่รู้หรอกว่าเหนื่อยไม่เหนื่อย
อืม
แล้วก็พี่ก็หวังว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเราเก่งแล้วอ่ะเราคงไม่ปิดรับออเดอร์บ่อยๆเพราะว่าถ้าเป็นเราพี่อยากกินอ่ะ
ค่ะ อือฮึ
พี่มาเจอพนักงานบอกเขาปิดเคลียร์ตรงนี้ตรงนี้เหมือนแบบ
อุตส่าห์เดินมาอุตส่าห์มาหา
โอ้
เสีย
แต่พี่ก็รู้ว่าถ้าหนูไม่ handle ตรงนั้น หนูก็จะเละไปเลย
ไปก่อนเดิม
ใช่ คือลองสื่อสารแล้วจริงๆแล้วเราใช้ mix รวมกันแล้วอ่ะมันยังต้องมีเตรียมของอะไรอีกเหรอ พี่เมื่อวานนี้รู้สึกว่ามันต่อรอบมาเนี่ยเหมือน mix มันหมด
ครับ
มิกหมด
คือก็เห็นใจเขาเขาก็ทำไม่ทันกันนะครับ
อืม
พอเขาทำเพราะเขาก็ต้องเขาเหมือนก็เกรงใจเราจะรีบออกด้วย
อืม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 
ก็เลยไม่ได้ทำมิกไว้ให้
แล้วก็มีสื่อสารกันผิดเรื่องจานขนม
อืม อืมจริงๆจานพี่เอามาให้ตั้งเยอะแล้วนะคะ
คือตอนแรกที่คุยกันไว้คือสมมุติว่าทีมแนนกะเช้าใช่ไหมคะแล้วเกิดวันนี้แนนล้างให้ไม่ทันแนนต้องเอาจานขนมมากลับไปล้างที่บ้านแล้ววันรุ่งขึ้นต้องเอามา
อ๋อ
เขาก็จะต้องเอาจานที่เขาเอากลับบ้านมาแต่คือการมันจะเหมือนหมุนกันอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลายว่าวันนั้นเขาเอากลับบ้านแต่เขาไม่ได้ล้างเขาไม่ได้ล้างแล้วหนูล้างให้ที่บ้าน
เอาไว้ก่อน อ๋อ ไม่ได้เอามา
เพราะว่าจริงๆมันเพราะหนูล้างของหนูเราไว้ที่นี่ค่ะคือตกลงว่าใครถ้าเกิดว่าล้างสะอาดล้างเสร็จก็เก็บได้ถ้าไม่เสร็จเพราะว่าซิงค์มันเล็กมากแล้วกลายว่าเขาเอากลับ
ทำไมเขาต้องเอามา
truecoffee สวัสดีครับ
ไป
โอเคสวัสดีคร
แล้วก็สวัสดี
ขาประจ
ับ
ค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาไม่ได้ล้างเขาวางไว้ตรงนี้ มันก็เลยจานไม่พอ มันก็เลยจานไม่พอจานจัดขนมอะค่ะไม่พอ
งั้นเรารู้
เคลียร์กันแล้วค่ะ
ไปจดเลยค่ะวันนี้จะมาเข้าบ่าย เตรียมจานขนมมาเลยค่ะที่บ้านมีเหลือไหมหยิบมาเลยเขาไม่หยิบเราก็หยิบ
ำจานขนมโอเคครับ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
แล้วก็
ขอถามอะไรอย่างดีครับ จานเล็กกับจานใหญ่นี่วัดจากอะไร ขนาดของขนมหรือว่าชิ้นของขนม
จานไหน
จานเล็กคือเค้ก
จานเสิร์ฟใช่ไหมคะเล็กคือเค้ก
เล็กคือเค้ก
จาน
ใหญ่คือพวกพับ
ใหญ่คือพัฟ
แซนด์วิช
แซนด์วิช
เล็กคือพวกบราวนี่พวกเค้กแบบชิ้นเล็กๆ
เล็กๆนะครับ
ขอรู้ Product ใหม่หน่อยได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง วันนี้
มีนม มีโยเกิร์ตแค่นั้นละ
แล้วมันมีไอ้แบบดิอะไรนะ beauty อะไรด้วยอะ
บิวตี้เมจิ
อะไรอย่างเงี้ย
ผสมคอลลาเจนกับ
มีโยเกิร์ต
อุ้ยรอดอ่ะรู้ด้วยอ่ะวิตามินซี
แล้วก็มีนมเปรี้ยวแล้วก็มีนม นมอะไรนมมีมาสองอย่าง
นมหวานนมช็อกโกแลต
ไม่มันมีโกกับ
อ๋อเมจิโกกับเมจิกอันหนึ่งที่จะเพิ่มแคลเซียม
ไวช็อกโกแลต
วานิลา
ป่ะ
แล้วก็มีนมเปรี้ยวแล้วก็มีนมอีก
ด้วยช็อกโกแลต white chocolate
มีนมทั้งหมด12 14ชนิดวันเนี้ยโย
อันนี้คืออยู่ใน
อยู่ในนั้น
อัปเดตในพอสหรือยังครับ
แล้วดูพอหรือยัง
อัพแล้ว
มียังมีปุ่มขายยัง
อัพแล้วใช่ไหม
มีขุมขายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเรียนรู้ก่อน
รู้ได้ไง
แล้วก็โยเกิร์ต
รู้ได้ไง จริงเหรอเออพี่ไม่เห็นเก่งมากเก่งมาก
โยเกิร์ตมี6 หรือ 8เดี๋ยวต้อง list ออกมา
ที่ต่อไป
มีอันนี้อยู่ใช่ป่ะ
วอฟเฟิลก็เพิ่ม choco banana เข้าไปอีกเออ
ใบรับของ
line product เยอะมากเลยอะ
เยอะมากเลย
เออ
ขอเพิ่มตู้เย็นเก็บของได้ไหมคะ
ตู้เย็นเก็บของ
ข้างนอกก็ได้ครับ
เออ
ตู้เย็นเก็บของเก็บอะไรอยากเก็บอะไรอ่ะ
เนี่ยทั้งหมดนมที่ต้องสั่ง
แต่ขนมไม่ใช่ปัญหานะ
ขนมเรียงได้
ขนมมีกล่องแล้วนะคะ
ครับได้ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เก็บเข้าไปทั้งอย่างนั้นนะคะอันนั้นนี่โวยวายอันนั้นหาของด้วยปากอันนั้นจัดของด้วยปาก
โอเคครับ โอเคครับ
ตู้เย็นเพิ่มเพื่อที่จะเก็บนมเมจิอะไรเงี้ยเหรออ๋อโทษทีนมเมจิเอาไปวางข้างนอก
ค่ะ
ไว้ตรงวอฟเฟิลเลยนะครับ
แย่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 
โอเค
sorry
เย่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 
แย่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 
แล้วตู้น้ำแข็งนั้นจะมาเมื่อไหร่ครับเย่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 
เออ
ต้มแข็งค่ะ
ต่อน้ำทิ้งอยู่ต่อน้ำทิ้งอยู่เดี๋ยวบอกเลยถึงแล้วบอกวันนี้ก็คือโทรสั่งไว้ก่อน
ตอนเย็นครับผม เพราะว่าผมจะได้สั่งเผื่อทีมต่อมา
ใช่เก่งมากเก่งมากได้
ใช่
สั่งสักสอง
เพราะฉะนั้นหอบนมไปวางขายตู้นู้น นม
อ้าว
สองไม่ลืมอ่ะลืมขอโทษ
ให้เอาออกใช่ไหมคะขายตู้นู้น
ไม่แต่ว่า
ตู้นี้ก็ได้
ตอนนี้ไม่มีใครไปเลือกตรงนู้นถ้าเราอยาก
ตู้นู้นก็ได้
โอเค
จะขายได้นะไม่มีลูกค้าคนไหนไปเลือกตรงนู้นหรอก
เออ ถูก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 
ร้อน
โอเค
ใช่ใช่เออ
ถ้าตอนเย็นอ่ะโอเค
ฉลาดฉลาดฉลาด
งั้นพรุ่งนี้มาถึงวอฟเฟิลต้องเป็นคนจัดนมเนอะ
ใช่เพราะพรุ่งนี้เย็นใช่ไหมเลิกกะเย็นได้
ดึงไปเลยแยกไปเลย
โอเค เดี๋ยวป้ายพี่เอาให้พี่เมื่อวานพี่ฝากเขาไว้แล้วเขามาให้พี่แล้วพี่ลืมไม่ได้ลืมหรอกไม่ได้เอากลับบ้าน
ฮะ
กลัวกลัวเอาไปแล้วลืมเอามาก็เลยฝากไว้ตรงนี้เดี๋ยวเอาให้
โอเค
มีคำถามมีอะไรอีกไหมเข้าใจโจทย์
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจวิธีเนาะ
ค่ะ
ก็เหมือนที่เขาสอนนะคะผ้าก็ซักทุก15 นาทีผ้าใช้แยกประเภทที่ถูก
ถ้าทุก15 นาทีนี่คือแค่ซักน้ำใช่ไหมคะ
ซักน้ำธรรมดามันมาเพราะว่าเรา
โอเค
steam ฟองนม คราบนมมันกะ
ข้ามนม
โอเคค่ะ
แค่นั้นเองใส่ถุงมือหรือแบบทุกอย่างอะค่ะหยิบจับล้างอะไรอย่างเงี้ยความถูกต้องของเครื่องดื่มจับเวลานาฬิกา ทำอะไรอย่างเงี้ยทำที่บาร์
ใช่เหรอ
เตือนกันอะแค่นั้นเองอันนี้ง่ายนะ โจทย์นี้ง่ายอะเพราะว่ามันเป็นแบบ basic ที่ทำทุกวันอะ โอเค
ทุกการบริการในร้านอาหารต้องมี
ถูก
เนี่ยบิวอย่างเงี้ยบิวอย่างเงี้ยโอเคบิวอย่างเงี้ยโอเคอะตื่นเลยอะอีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เริ่ม
คุณภาพประสิทธิภาพคุณภาพประสิทธิภาพคุณภาพประสิทธิภาพ
เขาไม่สบายอยู่แล้วเสียงหาย
เขาไม่สบายนะ
โอเค
พลังมาจากไหน
เป็นลมไปเลย
เอาว่าพลังมาจากไหนอะ
มันได้นอนครึ่งวันคนเดียวอะ
แน่นอน
เออ
กระชากมา
ไม่มีใครปลุก
เออ
กระชากมันขึ้นมา
เออสิใช่สิ
เพราะว่ารู้สึกแบบอยากให้เปิดหน้าเพราะว่าแฟนแฟนอยากเห็นหน้า แบบคิดถึง
แต่เราต้องรักษา สุขอนามัย
ไฮยีนไฮยีนสำคัญ
เพราะเรามีคุณภาพ
ใช่ครับ
ถูก อ่ะเดี๋ยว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 
โอเค
ไหนลองทำกันสองคนสิ
เอามา
เออถ้าสองคนนี้ทำได้พี่
สองคนสองคน
ขอหน่อยขอหน่อยเร็ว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 เพื่อทีมเพื่อทีม
ทำได้
คุณภาพประสิทธิภาพคุณภาพประสิทธิภาพ
คุณภาพประสิทธิภาพ
อ่ะเงียบเงียบเงียบ
คุณภาพ
Stay the same จริงๆ
โอ้
อันนี้คึกแล้ว
อ่ะปะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ค่
ะ
พี่ดอก
ะ